มากันที่อีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ค่ะ
ครับ ครับผมที่ดินนะครับเรื่องของที่ดินแล้วก็ตลาดคอนโดครับคุณพัสวีผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ครับประเมินตลาดอสังหาริมทรัพย์ในปีนี้โดยเฉพาะคอนโดมิเนียมนะครับจะเติบโตกว่าปีก่อน 15-20% นะครับหลังจากราคาที่ดินปรับตัวสูงขึ้นทำให้ผู้ประกอบการไม่สามารถพัฒนาบ้านแนวราบได้ นายสัมมาคีตศิลป์นะครับผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับหรือธอส.บอกว่าเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับมีการเปิดตัวโครงการที่อยู่อาศัยนะครับใหม่ๆเนี่ยกว่า 8,700 หน่วย เป็นบ้านจัดสรรกว่า 2,600 หน่วย คอนโดมิเนียมนะครับมีมากถึง 6,100 หน่วย ส่งผลให้ภาพรวมการเปิดตัวโครงการที่อยู่อาศัยใหม่ 9 เดือนแรกนี้ มีจำนวนมากกว่า 93,000 หน่วยนะครับแบ่งเป็นบ้านจัดสรรกว่า 32,000 หน่วย คอนโดมิเนียมกว่า 61,000 หน่วย ซึ่งโครงการประเภทคอนโดเนี่ยเปิดตัวเพิ่มขึ้นมากนะครับซึ่งมากกว่าบ้านจัดสรรเนี่ยถึงเท่าตัว ทั้งนี้การเปิดตัวโครงการที่อยู่อาศัยใหม่ที่กลับมาร้อนแรงนะครับตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมา จึงคาดว่าทั้งปีนี้จะมีโครงการที่อยู่อาศัยเปิดใหม่ 110,000 นะครับถึง 150,000 หน่วย หรือเติบโตจากปีก่อนถึง 10% แบ่งเป็นบ้านจัดสรร 40,000 หน่วย คอนโดมิเนียมมีถึง 70,000 ถึง 75,000 หน่วย หรือเติบโต 15-20% การที่จำนวนคอนโดเปิดใหม่เพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะเข้ามาแทนที่ตลาดบ้านแนวราบที่ทรงตัวมาตั้งแต่ปี 2553 เพราะนะครับพื้นที่เนี่ยของที่ดินเนี่ยราคาสูงขึ้นทำให้ไม่สามารถพัฒนาบ้านแนวราบได้ แต่ผู้ประกอบการต้องระวังในการเปิดตัวโครงการใหม่ เพราะคาดว่าปีหน้าความต้องการคอนโดจะลดความร้อนแรงลงนะครับ ส่วนคอนโดเปิดใหม่ที่เข้าสู่ตลาดในช่วงไตรมาส 4 ส่วนใหญ่เนี่ยราคาต่ำกว่า 1 ล้านบาท ขณะที่บ้านแนวราบราคา 2-3 ล้านบาทจะเริ่มทรงตัว
ทั้งนี้มองด้วยนะคะว่าตลาดอสังหาริมทรัพย์ไตรมาสสุดท้ายปีนี้จะปรับตัวดีขึ้นจากไตรมาส 2 และ 3 ค่ะ เพราะว่าเข้าสู่ในช่วงฤดูการขายแล้ว ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ก็จะหันมาจัดโปรโมชั่นนะคะ ขณะที่ผู้ปล่อยสินเชื่อเองก็จะเร่งยอดการปล่อยสินเชื่อเพื่อปิดยอดสิ้นปี แต่ว่าอย่างไรก็ตามคาดว่าปีนี้ธนาคารพาณิชย์นะคะจะปล่อยสินเชื่อไม่ต่ำกว่าปีที่ผ่านมาอยู่ที่ 460,000 ล้านบาท โดยครึ่งปีแรกปล่อยสินเชื่อไปแล้ว 250,000 ล้านบาทค่ะ ไปฟังเสียงของผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ธอส.ค่ะ
ดีขึ้น อาจจะไม่ดีเปรี้ยงปร้างเท่ากับไตรมาสแรก แต่ว่าไตรมาส 4 จะดีกว่าไตรมาส 2 และดีกว่าไตรมาส 3 เนื่องจากไตรมาส 4 เนี่ยก็จะเป็นไตรมาสที่ผู้ประกอบการเขาเร่งปิด การขาย ก็จะมีการออกโปรโมชั่น ออกมาตรการออกกิจกรรมส่งเสริมการขายค่อนข้างมาก สถาบันการเงินก็จะเร่งการปล่อยสินเชื่อ ปลายปี แล้วก็ผู้บริโภคเนี่ยส่วนมากในช่วงไตรมาส 4 ของทุกปีเนี่ยก็จะมีความคาดหวังที่สูงไปถึงปีหน้า ว่าเงินเดือนจะขึ้นจะได้รับโบนัสอะไร
ด้านกรรมการและกรรมการบริหารบริษัทเสนาดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนนะคะคุณเกษราธัญลักษณ์ภาคก็บอกว่าตลาดอสังหาริมทรัพย์ในช่วงครึ่งปีหลังจะชะลอตัวเล็กน้อยค่ะเนื่องจากว่าปัญหาหนี้ภาคครัวเรือนและเศรษฐกิจโลกที่ผันผวนส่งผลให้ผู้บริโภคชะลอการซื้อที่อยู่อาศัยเพื่อรอความชัดเจนขณะเดียวกันก็กังวลปัญหาการขยายเพดานหนี้ของสหรัฐที่อาจจะส่งผลต่อสภาพคล่องในตลาดอสังหาริมทรัพย์ด้วยค่ะไปฟังเสียงผู้บริหารของบริษัทเสนาดีเวล็อปเมนต์กันค่ะ
ค่ะก็สำหรับปีนี้ก็เป็นปีที่ มีความผันผวนพอสมควรนะคะคือจริงๆตลาดอสังหาริมทรัพย์ในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยค่อนข้างไปได้ดีนะคะก็ครึ่งปีหลังนี้ก็อาจจะมีภาวะผันผวนหรือว่าสุ่มเสี่ยงบ้างขึ้นบ้างนะคะจากภาวะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ โลกนะคะที่กระทบต่อเศรษฐกิจไทยแล้วก็เรื่องของตัว หนี้สินครัวเรือนที่มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นนะคะ
ขณะที่ภาพรวมตลาดอสังหาริมทรัพย์ในปีหน้าคาดว่าจะสามารถฟื้นตัวได้นะคะจากปัจจัยเศรษฐกิจโลกที่ดีขึ้นและการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน 2 ล้านล้านบาทของรัฐบาลค่ะ ส่วนปัจจัยลบที่จะส่งผลกระทบต่อภาคอสังหาริมทรัพย์ก็คือค่าวัสดุก่อสร้างที่จะสูงขึ้นขณะเดียวกันผู้ประกอบการควรนำเทคโนโลยีมาแก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงานด้วยค่ะ
ครับก็อันนี้เป็นอีกข่าวหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าจากที่เรารายงานข่าวมาในหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาโครงการอสังหาริมทรัพย์ไตรมาส 3-4 นี่คึกคักเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่วิเคราะห์ก็คือต้องขึ้นแนวดิ่งซะเยอะด้วยเนื่องจากที่ดินกลายเป็นว่าแพง
แพงและถ้าสมมุติแบบว่าจะไปขึ้นในราคาบ้านแนวราบตอนนี้คือ
ครับ
บ้านอะถ้าต้องแบบ 4-5 ล้านขึ้นไปขายยากอยู่ นะคะ